คลิปนี้แม่จะมาพูดถึง พ่อเอกนะคะ พูดถึงพ่อเอก เพราะว่า คำว่าพ่อเอกเนี่ย แกก็โดนเล่นงานไม่น้อยนะ เออพ่อเอกโดนโดนเล่นงานเยอะมาก จนมีอยู่ช่วงหนึ่งคือเล่าบ่อยากไปเลยอ่ะเออตอนนั้นโดนพ่อเอกโดนโจมตีหนักมาก เออช่องแม่ก็ออกมาบอกว่า พ่อเอกไม่ต้องไปสนใจ เอฟ ซี ชื่นชมพ่อเอก เอ่อ เอฟ ซี เข้าใจพ่อเอก พวกเรายินดีที่จะเป็นเกาะกำบังแล้วก็ช่วยต้านลมต้านแดดช่วยครอบครัวน้องนะ อืมหลังจากนั้นพ่อเอกก็เข้มแข็งขึ้นนะคะ อ่าแล้วก็ พอณวันนี้แม่จะพาย้อนไปอีกแหละ ย้อนไปว่า วันแรกที่อีหลา เข้าวงสาวน้อย เนาะทีนี้ สิ่งหนึ่งที่มันมันต้องอึดอัดแน่นอนแล้ว เพราะพวกเราอะ คิดว่า เออ ผู้ชายคนนี้ต้องเป็นพ่อของน้องแบบเนี้ยเออ แต่ความจริงคือเขาไม่ใช่พ่อแท้ๆ การที่จะมาบอก เอฟ ซี แม่ก็เชื่อว่าเป็นเรื่องที่ อึดอัดพอสมควร บางคนเข้าใจก็เข้าใจ บางคนบ่เข้าใจก็โจมตี อ่า ที่จำได้ไหมที่อ่า พ่อเอกไปจอดรถหน้าโดม เป็นชั่วโมง อ่า ในวันที่บอสรับแล้ว ให้น้องเข้าไปหาที่โดม เออเพราะต้องเอามาลัยไปกราบบอส เออฝากตัวเป็นศิษย์เป็นคนในวง พ่อเอกเพิ่น อุกอังแล้วว่าสิเขาเขาสิต้อนรับเฮาบ่ล่ะเออ บ้านเขาใหญ่โต เออ เอ่อองค์กรสาวน้อยใหญ่โตมโหฬาร แล้วเฮาเป็นคนบ้านนอก เออเป็นคนบ้านนอก เป็นคนตัวเล็กๆ เป็นคนบ้านๆน่ะ แล้วซอกับบอสเขาจะต้อนรับเราไหม อ่า แม่จะพาพวกคุณย้อนไป นะคะ เออเสร็จปุ๊บทีเนี้ย ก็ต้องรวบรวมกำลัง <laughs> ไปจอดรออยู่เป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> โดนแล้วโดนแล้ว เออ ก็เลยต้องตัดสินใจพากันเข้าไป เออ สิ่งที่พ่อเอกและครอบครัวน้องคาดไม่ถึงคือบอสต้อนรับอย่างดี บอสกับซอให้เกียรติ ทุกคนให้เกียรติเบิดเลย อ่า นี่ก็ บ่งบอกถึงว่าบอสเพิ่นกะจริงใจนั่นแหละ เพราะตอนนั้นรับแล้วไม่รู้จะดังไม่ดัง แต่เล่ากะเปิดใจรับแล้ว เออ อบอุ้มอีหลาแล้ว ว่าง่ายว่าโอโอบกอดน้องไว้แล้วนะ เออ เป็นหลักให้น้องแน่นอนแล้วนาทีนั้น ส่วนว่าบอสจะได้ผลกำไรยังไง อันนั้นบอสก็ไม่อาจรู้ได้ แต่ อ้อมกอดของพ่อนั้นโอบไว้แน่นอนแล้ว โอบอีหลาอุงอิงแล้ว อืมเว่าไปกับโกนหัวลุกไปพี่น้องเอ้ย นะคะ มันมันเป็นความดีใจ มันเป็นความ ตื้นตันนะ เพราะว่าน้องอ่ะส่งแชทหาบอสสามเดือนมั้ง สามเดือนหรือหกเดือนนี่แหละ แล้วบอสไม่เคยอ่านแชทน้องเลย อยู่ๆบอสมาอ่านแล้วบอกว่าให้มาเจอกันหลังเวที คือน้องก็กระโดดเลยเพิ่นนอนอยู่เพิ่นลุกขึ้นกระโดดเลยว่าบอสอ่านแชทเพิ่นแล้ว ลูกอิงกว่าจะมีวันนี้เขาก็ต้องโดนทดสอบจากเบื้องบนน่ะ ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ เขาไม่อ่านแชทก็ไม่สนใจไปสมัครวงอื่นก็ได้วะ อืม แต่ความที่ว่าดวงมันมาแล้วไง ทำให้น้องยังอยู่นิ่งๆ รอที่จะให้บอสเรียก มันคือโชคชะตาทุกอย่างมันต้องถูก เอ่อ ทดสอบ อ่า ลูกอิงผ่านบททดสอบนี้มา แล้วเข้าไปอยู่ในวงสาวน้อย สิ่งที่พวกเราเห็น พวกเราบ่หูจักอีหล่า แต่รู้จักบอสด้วย แม่จะเห็นอยู่ทุกวันเลย ฝากลูกสาวผมในเด้อครับ แม่จะพูดอยู่เรื่อยๆ พูดเมื่อไหร่ก็ดีภูมิใจเมื่อนั้น บอสพาอีหล่าไปงานไหมขอนแก่น เออ ไปร้องเพลงอ่ะ น้ำตาหล่นบนที่นอนนี่แหละ เออ แล้วก็งานไหมขอนแก่นอะไรนี่แหละ มัน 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 มันมีอยู่ลำก่อนเนี้ย อืม อีหล่ากะไปได้ลงใน ใน ใน ในงาน อืม ซึ่งตอนนั้นลากันยังบ่ทันได้ดังดอก เพียงแต่ว่าโอเค มันมีกระแสมาแล้วแหละ แต่ถามว่าดังไหมยังไม่ดัง แต่ เอฟ ซี หุ่มหอมเพิ่น คนเข้าไปดูมากมายมหาศาล คนดูเจ็ดแปดแสน มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน กระแสคือมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ดัง ตอนนั้นนะ วันสองวันแรกอ่ะ หนึ่งอาทิตย์เนี่ย อืม แต่คนนี่หุ่มหอม คนเสียตนเพิ่นแล้ว คนหักเพิ่นแล้ว ถ้าคนรักอ่ะ คนรักเขาเยอะแล้วตอนนั้น บอสก็จะบอกว่า ฝากลูกสาวคนนั้นด้วยครับ เออ เออ อุ๋งอิงหน่อย อุ๋งอิง ธิดาลำเพลิน เพชรบ้านแพง เราภูมิใจที่ประกาศชื่ออุ๋งอิง แล้วต่อท้ายด้วยนามสกุลเพชรบ้านแพง พ่อโจพรีเซนต์อยู่เช่นนี้ทุกเวที ทุกค่ำคืน เขา present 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 จนบางคนนี่อิหยังวะ อะไรนักหนา อะไรก็อุ๋งอิง อะไรก็อุ๋งอิง คือ present คักแท้ อ่า บางคนก็ไม่ได้จะสนใจ แต่พอเห็นบอสพูดบ่อยๆ เข้ามาดูสิทีเดียว จุดเริ่มต้นของการตามหาแสงแห่งความสำเร็จคือพ่อเอก เพราะพ่อเอกเป็นคนชี้เป้าเลย เฮากับไปล่ำซิ่งกับมา ก็ ก็ยังบ่ บ่มีอิหยังตื่นเต้นหรือมัน ก็มันก็ไม่ได้ไปไกลกว่านี้ ล่องไปล่ำเพิ่นเบิ้งลาวา นี่คือคำพูดพ่อเอก นั่นหมายความว่าพ่อเอกก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการนำผ้าอีหลาตามหาแสงแห่งความสำเร็จหรือแสงแห่งความเจริญรุ่งเรืองหรือแสงสว่างใน ในความ ในความ เอ่ ยิ่งใหญ่ ของคำว่าซูเปอร์สตาร์ พ่อเอกคือคนที่ที่มองเห็นแสง อ่าแล้วก็พาลูกไปนะนะ อ่าเห็นไหมคะทุกอย่างอ่ะมันจะมันจะ มันจะเชื่อมหากันหมด ตั้งแต่ อีหลาตัวแรกไปหมอลำซิ่งกับโบดัง แต่พ่อเอก บอกว่า แม่น้อยกับเออพาอีหลาไปเลี้ยนล่ำเพิ่นพาลูกไปเลี้ยนล่ำเพิ่นเออแล้วก็ ไปวงสาวน้อยสาลาวาอืมเพิ่นบ่ฮับก็บ่เป็นหยังแต่เฮาก็ลองเบิ่งลองเบิ่งระวังสิโอ้โหไม่คิดว่าการตัดสินใจวันนั้นมันจะเป็นความสำเร็จในวันนี้ที่ยิ่งใหญ่ เออไม่มีใครคาดคิดในความสำเร็จที่อีหลาได้รับจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยการอบอุ้มของคำว่าโจยมนินทร์ อ่า เวลาพวกเราไปดูอดีต ที่บอส บอสนี่ พาไปออกทีวี อ่าสอนลูก ยืนลูกนั่งแต่งตัวแนวนั้นพากินแนวนี้ ถ้าใครย้อนไปดูวันแรกอ่าใหม่ๆเนาะบอสจะคอยใส่ไม้ไม่เขาเอิ้นไม่ไม่หยังวะลูกเออไม้ที่คาดหัวนะบอสเอาของบอสใส่ให้น้องนะ เออ เห็นไหมคะถ้าพวกเราย้อนอดีตเราจะเห็นความน่ารักของบอสเห็นความเอ็นดูเมตตา เอาของตัวเองให้ลูกร้อง บอสไมค์ของบอสเป็นแสนนะ แต่บอสให้ลูก พอลงมาก็ถอดไมค์ให้ลูก อันนี้แม่ก็มองว่าประทับใจ อืมเพราะว่ามันจะมองว่าเป็นสมบัติส่วนตัวก็สมบัติส่วนตัวของใครของมันจะไปให้ใครง่ายๆมันไม่ได้แต่ถ้าบอสบ่ฮักอีหลาเล่าก็บ่ให้ดอกค่ะ อันนี้ก็เป็นช็อตหนึ่งที่แม่ประทับใจบอส ต่อให้มีปัญหาที่ผ่านมาแม่ก็ไม่เคยคิดทำลายบอสที่แม่ประกาศกล้องอยู่เสมอเพราะพฤติกรรมหรืออย่าไม่อยากใช้คำว่าพฤติกรรมหรือการแสดงก็เลยกันเอาเป็นว่าการแสดงออกของบอสโจมันบ่งบอกให้แม่เห็นว่าเพิ่นฮักอีหลา อาจจะมีหลายเรื่องราวบางทีเพิ่นอาจบ่ได้ทำตามที่เฮาคิดเออทำไมไม่ปกป้องน้องออกหน้าออกตานู่นนั่น ก็อยากจะมองข้ามไปให้มองมุมที่เขา ฮักอีหลานะ อืม มันมีหลายเรื่องราวมากที่บอสโจเพิ่นเฮ็ดให้น้อง และอีกอย่างหนึ่งบอสก็หล่อได้บัดนี้เออเพิ่นก็หน้าตาดีเออ บอสหน้าตาดีได้อีหลามาร่วมทีม อีหลาก็เป็นคนมีบุญวาสนาสองสิ่งมาเจอกันเหมือนเขาเป็นเอ่อ ถ้าว่าเรื่องอดีตชาติกับเพิ่นเคยเป็นพ่อลูกกันเออถ้าเป็นดาบก็คือ บอสคือด้ามของดาบอีหลาคือดาบเมื่อดาบมาเจอเจอด้ามอะทุกอย่างมันจึงสมบูรณ์หรือมันเกิดความสมดุล อ่า สมัยก่อนบอสกับอีหลาอาจจะซอยรบรบต่อสู้สงครามเอ่อเพื่อแย่งชิงแผ่นดินกันก็ได้ แต่ณวันนี้เขาแย่งชิง เอ่อเขาเรียกว่า แย่งชิง เอ่อกระแส เออเพิ่นก็พาลูกเพิ่นแย่งชิงต่อสู้กับกระแสต่างๆเออเพื่อให้วงมีกระแสมีเอ่อ มีชื่อเสียงอย่างสิล่ะมีความนิยมมีคนมองเห็นนี่สิแม่ค่ะ การต่อสู้ในอดีตชาติมันจะจะแตกต่างกับณวันนี้เออแต่ก่อนต่อสู้เพื่อให้บ้านเมืองได้มีแผ่นลูกหลานมีแผ่นดินอยู่อาศัยสิไหมคะเออแม่แม่มองไปอย่างนี้นะนี่คลิปนี้ทำไมแม่จึงอยากให้พวกคุณเข้ามาชมมาฟัง เพราะเมื่อฟังแล้วพวกคุณจะรู้สึกรักพ่อเอกรักบอสโจมากขึ้น จาก ผู้ที่ตามพาลูกตามหาแสง และผู้ที่ จุดแสงสว่างขึ้นมา ในใจของ เอฟ ซี ทำให้พวกเรามองเห็นอุ๋งอิ๋ง คนที่จุดแสงคือบอส ถ้าบอสไม่จุดเราก็มองไม่เห็นน้อง เห็นไหมคะ มันก็เชื่อมไปอีก เออ มันปฏิเสธไม่ได้ เวลาเราบอกว่า ผมผิดอะไร ลูกสาวผม ผมเป็นคนปั้นเพิ่น ผมคือคนที่ปั้น <laughs> เล่าก็ต้อง บางคนบอกอุ้ยบอสก็ท่วงแต่บุญคุณพอเว่าไปว่ามากก็ท่วงบุญคุณอีกล่ะ เรามีสิทธิ์ท่วงค่ะ <laughs> มีสิทธิ์ท่วง เพราะว่าเราเป็นผู้ให้อีหลี เราสิท่วงสิบครั้งร้อยครั้งพันครั้ง ก็คือเขาทวงถูกแล้ว มีสิทธิ์ทวงจ้ะ อืม แต่เมื่อไหร่ถ้าอีลาท่วงขึ้นมานี่ เนรคุณทันที เห็นไหมคะ บริบทมันต่างกัน เป็นผู้ให้เนี่ย มันมันยิ่งใหญ่กว่าผู้รับ เขาจะถูกยกเป็นสูงไปแล้ว เพราะคนให้มันจะอยู่สูง ไม่งั้นถ้าเขาให้เราเราก้มไปมันไม่ได้สิ มันต้องคนให้ ถ้าเรา เราก้ม ก้มเอาน้ำอ่ะ อ่ะ ก้มเอาน้ำได้ไหม ไม่ได้ มันต้องมีภาชนะ นั่นหมายความว่าบอสให้ภาชนะอีหลา นั่นคือ อาวุธทางปัญญาหรือการเรียนรู้พัฒนา อ่า ลองเพลง วางตัวยังไงให้ เอฟ ซี เพิ่นหักเพิ่นหอม แม่เชื่อว่าการวางตัวนี่สำคัญเป็นตัวแปรเลย ทำไมแม่จึงมั่นใจว่าการวางตัวของอีหลาแล้วทำให้คนหักคนหอม แต่ว่าอีกพื้นฐานหนึ่งก็อยู่ที่ตัวน้องด้วย แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งบอสก็เอาประสบการณ์ทั้งชีวิตที่เพิ่นยืนอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือตั้งแต่เราเข้ามาบริหารวงและก็ทำโซเชียลไป ทำยังไงให้ เอฟ ซี รักเรา ทำให้ ทำไงให้ เอฟ ซี ไม่ปล่อยมือจากเรา บอส เอาประสบการณ์นี้ มาสอนอีหลา แต่เหมือนบางคนมันก็สอนแล้วมันก็บ่จำก็มีค่ะ คือจังดากดำนี่สอนจังใดก็คือเก่าคนมันบ่เอา เขาเอิ้นว่า พื้นฐาน การพัฒนาเขาไม่มี แต่ลูกอิงอ่ะ เปรียบเหมือนน้ำครึ่งแก้ว เขาพร้อมที่จะเรียนรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างสอนอย่างเตือนอย่างเราก็ฟังเบิด แต่อีกคนนึงเป็นน้ำเต็มแก้วเนี่ย เออวันดีคืนดีกันยกตีนใส่ เอฟ ซี เออ ด่า เอฟ ซี แน่ บ่ย่านไผ เห็นไหมคะ ถามว่า อีดากดำบอสสอนไหมบอสก็สอนมัน แต่มันไม่เอาแต่ลูกอิงเขาพร้อมไง เขาพร้อมที่จะปรับปรุงขั้นลาเฮ็ดหยังบ่ดีลาก็ยินดีสิปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพ่อแม่ เอฟ ซี ตักเตือนลาได้เลย นี่คือคนที่ จะเป็นผู้นำในอนาคตหรือเป็นเจ้าของ บริษัทหรือเป็นผู้นำองค์กร เชื่อว่า องค์กรตอนนี้ มันก็เติบโตนะวงสาวน้อยเติบโตแน่นอน บอสจึงตั้งทีมผู้บริหาร อ่าตอนนี้เพิ่นมีวงสองแล้วเมื่อคืนวงสองก็ปังมากคนเยอะมาก ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับ แม่ว่าถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืน วงสองคือปังมากแล้ว วงหนึ่งอ่า ลูกอิงอาจจะเป็น ผู้บริหารที่อายุน้อยที่สุด บอสอาจจะ ให้อีหลาเป็นผู้บริหารหรืออาจเพิ่นอาจจะเป็นแล้วล่ะแต่ว่าอีหลากันยังว่าหลายังบ่ทัน หลาบ่นั้นบ่มั่นใจหลายังเฮ็ดบ่ได้คือเขาก็อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ เออนี่ก็คือตัวตนของน้องเพราะนั้นนะคะที่แม่พูดมาทั้งหมดทั้งมวล คนจะดี มันดีที่ตัวเขาด้วย ดีที่คนรอบข้าง เลี้ยงดูเขา ให้โอกาสเขา พาเขาเดินหาโอกาสพ่อเอกคือคนที่พาอีหลา ตามหาโอกาส เออ ถ้าเรามีแค่พรสวรรค์ถ้าเราไม่มีพรแสวงมันก็จบ เหมือนแม่หญิงมีพรสวรรค์ไม่มีแต่แม่หญิงก็ไม่มีพรแสวงคำว่าพรแสวงคือเราต้องเข้าหาโอกาสแต่แม่ไม่เคยเดินหา จนว่าเฒ่าถิ่มซื่อๆ อ่าอันนี้ก็ อยากให้ทุกคนได้รับรู้เรื่องราวที่แม่เล่ามามันมันเป็นเรื่องดีๆเนาะคำว่าอุ๋งอิงบอสโจและพ่อเอกแล้วก็แม่หน่อย เห็นไหมคะ มัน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 ถ้ามองว่าอัศจรรย์ก็อัศจรรย์แต่ถ้ามองว่ามันคือโชคชะตาก็คือโชคชะตา ทั้งหมดทั้งมวล สิ่งที่อุ๋งอิงได้รับนะวันนี้มันมหาศาล ทุกด้าน ความนิยม รายได้ โอ้ประเมินค่าไม่ได้ และเราก็จะอดมองข้ามคนคนนี้ไม่ได้เช่นเดียวกัน นั่นคือบอสโจ อ่า เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เออแม่อยากให้พวกเราได้มาย้อนว่าในวันที่น้องก้าวเข้าวงสาวน้อย จุดเริ่มต้นคือใคร พ่อเอกเป็นผู้พาน้องตามหาแสง เหมือนเพิ่นมองเห็นแสงอย่างสิไหมคะเออแล้วก็รู้สึกโชคดีที่บอสโอบอุ้มเพิ่นสองมือของบอสกับโซลงมาอุ้มเอาอีหลาจึงเป็นอุ๋งอิงธิดาลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงแพงแพงในวันนี้ไงคะเออขอบคุณลูกหลายๆเด้ออาจจะไม่มีดราม่าอาจจะไม่ได้ด่าคลิปนี้นะคะ แต่แม่อยากให้พวกคุณได้ได้ปรับอารมณ์เข้ามามองถึงความจุดเริ่มต้นการการมากของอีหลาก่อนเจอพ่อโจแบบนี้ค่ะเออและหลังจากเจอแล้วมันก็มีความสำเร็จนั่นหมายก็ว่าพวกเขาย่อมมีวาสนาต่อกันละเพิ่นจึงมีความสำเร็จในมือนี้จังใดก็เป็นกำลังใจให้ช่องแม่หญิงน้ำเนเด้อลูกเด้อกดไลค์จับตะไคร้ขอบคุณหลายๆค่ะ